ท่านรองท่านผู้ช่วยรองคณะครูลูกๆที่รักทุกคนครับวันนี้ อากาศดีด้วยแล้วก็เป็นวันดีนะครับเวทีนี้เป็นเวทีแห่งความภาคภูมิใจเป็นเวทีแห่งเกียรติยศแม้ว่าจะเป็นรายการในโรงเรียนก็ตามแล้วก็มีรายการหนึ่งที่เป็นการแข่งขันระดับเขตพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจของผู้ได้รับรางวัลขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยไม่ว่าจะเป็นชนะเลิศหรือรองชนะเลิศแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ไปตอบปัญหาชนะเลิศในระดับจังหวัดซึ่งก็ขอชื่นชมนะครับการที่จะได้รางวัลชนะเลิศหรือรองชนะเลิศก็ตามนั้น เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะของนักเรียนเองนะครับต้องนักเรียนเองแล้วก็คุณครูนะครับคุณครูที่ปรึกษาคุณครูที่สอนแล้วก็คุณครูทุกท่านที่ได้ให้โอกาสนักเรียนในการติวในการฝึกซ้อมก็จนได้รับรางวัลชนะเลิศมาในครั้งนี้ นักเรียนครับครูพูดอยู่เสมอเลยว่า ครูเองแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็คุณครูทุกท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ยินดีที่จะส่งเสริมสนับสนุนการประกวดหรือการแข่งขันของนักเรียนทุกรายการไม่ว่าจะใกล้หรือไกลขอเพียงแต่ว่านักเรียนมีความตั้งใจจริงฝึกซ้อมนะครับติวตั้งใจจริงฝึกซ้อมแล้วคุณครูของนักเรียนก็มีความตั้งใจจริงในการดูแลในการติวให้กับลูกศิษย์เป็นอย่างดี ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับจะใกล้หรือไกลไม่ว่ารายการใดก็ตามทางเรียนยินดีที่จะส่งไปแล้วผลจากนโยบายตรงนี้ผลจากที่คุณครูของนักเรียนแล้วก็ตัวนักเรียนเองนะครับจะไม่เกี่ยวกับผอ.เลยนะเกี่ยวกับตัวนักเรียนเกี่ยวกับคุณครูที่มีความตั้งใจจริงในการฝึกซ้อมมีความตั้งใจจริงในการแข่งขันก็เห็นผลมาในในครั้งนี้นะครับ รายการหลายรายการระยะนี้เข้ามา ในเรื่องของการชนะเลิศมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับทุนเมื่อวานนี้เป็นการรับทุนของของนักเรียนเรารู้สึกจะเป็นปิยสวัสดิ์นะครับไปรับทุนการรับทุนนั้นก็ได้รับมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์การคัดเลือกหนึ่งมีความสามารถนะครับปิยสวัสดิ์นั้นก็มีความสามารถในเรื่องของหุ่นยนต์แล้วก็ไปแข่งในระดับนานาชาติได้ที่สามมาแล้วมีความสามารถในการเรียนนะครับในการเรียนนี้เป็นเรื่องสำคัญเขาจะดูเกรดด้วยดูผลการเรียนของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องห้องสมุดสามดีนะครับก็ได้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมหนึ่งก็ถือว่าได้ที่หนึ่งของระดับจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอบปัญหาอาเซียนไม่ว่าจะเป็นจดหมายถึงแม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอีกหลายรายการที่ได้ที่หนึ่งของระดับจังหวัดนะครับมากมายนะพูดไม่หมดนี่ก็ด้วยความ ตั้งใจจริงของเราและคุณครู ทุกท่านที่ที่ฝึกสอนนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วต่อไปก็คงจะได้ไปแข่งในระดับประเทศระดับนานาชาติต่อไปเชิญชวนพวกเราปรบมือแสดงความยินดีกับพี่เพื่อนน้องและขอบคุณคุณครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ